ลองช่องให้หน่อยครับ น่าอยู่มากเลยช่อน โอ้มีรอยอยู่เส้นรอยใหม่แล้ว เมื่อกี้ตีไปตรงนั้นเดี๋ยวมันไม่เอา ช่อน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  จะเอาว่าเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อน ตีตรงช่องนะไม่เอาเลย ถอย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  ช่วงนั้น ลอยมาตัว สองขีดสามขีดได้ จะเอาเปล่า เกี่ยวพอดี เดี๋ยวจริงเอาจังแล้วทุกทีเลยอะ ไม่ชอบเกี่ยว หายเลยมั้ง ลอยมาตัวนะ อืมเอาแล้ว เหี้ยหลุด หลุดครับ วัดไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหม อืมเสียดายเลย กัดด้วย อืม เสียดายเลยอะ มันย้อนมาครับ <laughs> อืม ปั่นไกลเลยสาย ตายเลยครับ วิ่งย้อนกลับมาหาผมเนี่ย แต้มแรก อดได้ ว่าแล้วมันลอยอยู่ ตัวสวยอยู่ครับประมาณสองขีดสามขีดได้ผมเห็นมันลอยอยู่ อืมจะได้เลย ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ หาตัวต่อไป กัดอีกครับ ดุมากเลยตัวนี้ โอ้ยนี่ก็กัดอีก กดฟรีสตูนไม่ทันอ่ะ โอ้มันจะกัดอีกเหรอผมคิดว่ามันไม่กัดแล้วนะเนี่ย ยังกัดอีกครับ โอ้ดุจัง โดนไปแล้วเมื่อกี้เบ็ดอ่ะ อย่าเอาอีกหรือว่าตัว น่าจะตัวเดิมเหรอ โอ้ ซ้ำสองเลย โอ้สุดยอดตัวนี้ หายเลย คิดว่ามันไม่เอาแล้ว ตีเล่นๆเรามีอีกตัว น่าจะตัวเดิมนะหรือว่าตัวอีกตัว <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ไซส์ไซส์เท่ากันนะครับ ครับหมายตัวแล้วครับผมเช้านี้ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ไม่ได้ไต่ไว้ครับผม ตอนกัดไม่ได้ถ่ายครับ เสียดายเลยครับ ไซส์ใหญ่ครับตอนนี้ โลได้ครับเกือบโลครับ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เสียดายมากครับ <laughs> ไม่ได้ถ่ายไว้ ใหญ่เลยครับ หมายในกองครับผม กัดตรงนั้นตรงไงหญ้าเขียวๆครับริมหญ้าเขียวๆเมื่อกี้ตรงนั้นครับ ไม้เดียวเลยครับ <laughs> ไซส์ใหญ่เลย <laughs> เกือบโลครับไม่โลเกือบโลครับตอนนี้ แปดเก้าขีดไปนู่นครับหรือว่าโลก็ไม่แน่แต่ผมลองไปชั่งที่บ้านดูครับตัวนี้ ใหญ่เลยครับ กัด ติดมุมปากหน่อยครับมุมปาก <laughs> เกือบหลุดเหมือนกันนิดเดียว ครับติดตามผลงานต่อครับผม ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ กับคันก็เหมือนเดิมครับกัน คันไบสันเอสทูครับเราก็สไปเดอร์ ไบสันครับผม ไหนเอ้ย ลองซับอีกครับตัวอีกสักตัว <laughs> เมื่อกี้เสียดายเลย ไม่ได้ถ่ายไว้ครับ กัดตัวดินหญ้าได้เลยครับ ไม้เดียวเลย ลมแรง ครับมาถึงบ้านนะครับผมลองชั่งดูครับตอนนี้ สรุปได้แต้มเดียวครับวันนี้ ลองชั่งดูครับ อืม หกขีดกว่าครับผม หกขีดเกือบเจ็ดขีดเอาเจ็ดขีดครับผม เจ็ดขีด ตอนนี้เจ็ดขีดครับผม สวยๆเลยครับ <laughs> ได้แต้มเดียวมีหลุดอยู่สองสามตัวครับวันนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ